ขอบฟ้าเหนือดันและกัน อ้าวเป็นดันคือขอบฟ้าเปิดบิน อากาศแห่งน้ำก็ได้ผูกกิน บุกใจรักมันฟ้ายังเกิดความเข้าใจ ขอบฟ้าเหนือนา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  อ้อมแขนข้า จะซับ อะไร เมื่อความรัก ก็ได้ผูกใจ ผูกใจรักไม่ สองเราที่ใจตรงกัน น้ำข้ามขอบฟ้า รัก